สวัสดีค่ะเพื่อนๆ YainooAK นะคะ ก็ได้กำหนดลูกชายจะต้องเดินทางบินกลับมาจากสุวรรณภูมินะ ก็ออกจากที่เมืองไทยวันที่2กลางคืนของวันที่2นะจ๊ะแล้วจะมาถึงที่สนามบินซีแอตเทิลประมาณ ช่วงเช้า9โมงเช้าของวันที่3มกราแต่พอถึงที่สนามบินอินชอนก็ได้เกิดมีการเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินกระทันหันเลยนะจ๊ะเพราะว่าเขายกเลิกเที่ยวบินของลูกชาย ซึ่งลูกชายจะต้องรออีก 24 ชั่วโมง
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สนามบินอินชอน ที่เกาหลีนะครับ ก็ ตอนนี้เวลาประมาณ8โมงของวันที่3พอดีผมไม่ได้ถ่าย จากที่สุวรรณภูมิมานะฮะ <coughs> ก็ผมออกเดินทางจากสุวรรณภูมิตี 1นะครับของวันที่3มาถึงก็ประมาณนะครับประมาณ8โมง แล้วก็พอดีมันเกิด อุบิเหตุนิดหน่อยเพราะว่าตั๋ว ของผมเนี่ยมันถูกเลื่อนไปอีก1วันนะฮะ คือจริงๆแล้วพอผมมาถึงที่นี่ผมจะต้องรอต่อเครื่องอีกประมาณ7ชั่วโมง นะฮะก็ จะได้บินในวันที่3เนี่ยประมาณ 4-5 โมงเย็น นะครับแต่ว่า ไม่มีอีเมลแจ้งมาเพราะว่าผม ให้ ไม่ใช่เอเจนซี่ครับเป็นบุคคลคนหนึ่งซื้อตั๋วให้ นะครับแล้วทีนี้ทางสายการบินเนี่ยแจ้งว่า ได้ส่งอีเมลแจ้งกับบุคคลนั้นไปแล้ว นะฮะแต่ว่าผมไม่ได้รับอีเมลกลับมาผมก็ติดต่อเข้าไปแล้วครับ ก็อีเมลมันน่าจะไปอยู่ในสแปมหรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจ นะฮะก็คือผมจะต้องอยู่ที่นี่ อีก1คืน นะฮะเพื่อที่จะเดินทาง กลับอเมริกา ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่4เวลาตามท้องถิ่น นะครับ สำหรับ บรรยากาศ โดยรวมนะฮะในการเดินทางนะครับที่ เดินทางมาจากสุวรรณภูมินะครับก็ ค่อนข้างที่จะโล่งนะฮะนั่งสบาย นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ที่นี่ที่เกาหลีนะครับ คือจะโล่งมาก เหมือนที่สุวรรณภูมิครับสุวรรณภูมิก็โล่งมากเลยร้านค้าปิด ปิดเยอะนะฮะ คนน้อยก็บรรยากาศ เรียกได้ว่าวังเวง นะครับ เนี่ยฮะบรรยากาศรวมๆส่วนเรื่อง ที่นอนผมไม่นอนโรงแรมนะครับ ไม่อยากเสียเงินเพิ่ม <laughs> ก็ผมมันจะมีเป็นtransfer lounge นะฮะ ห้องอาบน้ำมันปิด ไม่ให้ใช้นะฮะเพราะว่า เกี่ยวกับโควิดนะครับ ที่นอนเนี่ย คือยังเปิดให้บริการอยู่นะฮะ ก็ เดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูนะครับ ที่นอน ก็คืนนี้ก็ นอนนั่นแหละครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ค่อยว่ากันใหม่นะฮะ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่4แล้วนะครับเมื่อคืนนอนไปเรียบร้อยตอนนี้ก็เวลาประมาณเนี่ยครับ 8:30 นะฮะเมื่อวานนี้ผมเช็คตั๋ว ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นที่บอร์ด วันนี้เช็ค เรียบร้อยแล้วครับ มีขึ้นมาแล้ว เวลาบินก็ 15.30 น.นะครับ ได้กลับบ้านแล้ว ก็รอไปอีกหลายชั่วโมงอยู่ นะฮะส่วนเรื่องอาหารการกินผมก็มันยังมีบางร้านค้าที่เปิดอยู่ ก็ ซื้อกินเอานะครับ เลือกไม่ได้ ร้านมีน้อย ฮะเมื่อคืนก็นอนหลับสบายนะครับเงียบไม่มีคนนอนในห้องนั้นก็แค่ประมาณรวมโต๊ะผมด้วยประมาณ5คน แล้วก็กับน้องชายนะครับ ไม่ได้เดินทางคนเดียวนะเดินทางมากับน้องชายน้องชายไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่ <laughs> ก็ เมื่อวานนี้นะครับ ผมไม่ได้อัดคลิปไว้ มีคนไทย เดินทางมาด้วย นะฮะเดินทางมาด้วยจากสุวรรณภูมิแล้วพอดีผมมาเจอเขา ช่วง ช่วงเย็นๆนะครับประมาณ3 โมงเย็น ผมก็เลยเข้าไปทักเขานะฮะเข้าไปทักทายเขาบอกว่าเขาก็จะเดินทางไปที่ซีแอตเทิลเหมือนกัน นะฮะแต่ว่าผมก็เลยถามเขาเอ้า คือทำไมของผมมันโดนเลื่อน นะฮะแต่ว่าของเขาเนี่ย ก็คือได้บินวันนั้นเลยนะครับแต่ว่าสายการบินของเขาเนี่ยเป็น บินจากประเทศไทย สายการบินโคเรียนแอร์นะครับแล้วก็มาต่อเครื่องที่เนี่ย เครื่องออก5 โมงเย็นสายการบินเดลต้า นะฮะทีนี้ โดยส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ เวลาผมเข้าไปถามเจ้าหน้าที่พนักงานเนี่ยก็คือได้คำตอบมาแล้วก็ อไปคือไม่ได้มีคำถามหรือว่าอะไรต่อเพราะว่าเราไม่เก่งภาษา และทีนี้ คือพี่คนนั้น เขาก็ให้ความช่วยเหลือ โดยการเขาบอกว่าเฮ้ยมันทำไมถึงเลื่อนไปตั้ง1 วันแล้วทำไมตัวเขาได้ไป เดี๋ยวเขาจะไปคุยกับ เจ้าหน้าที่ให้ นะว่าทำไมหรือว่าไปเที่ยวเดียวกับเขาอาจจะเสียเงินเพิ่มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย นะฮะแล้วก็เราก็โอเค ให้เขา ช่วยเหลือให้ นะครับ แล้วก็ หลังจากที่เข้าไปติดต่อสอบถาม พอดีจังหวะว่าที่เราไปติดต่อเนี่ย เวลาเนี่ยมันไม่ทันแล้วเพราะว่าเขาบอกว่า มันอย่างน้อยๆจะต้อง1 ชั่วโมงก่อนบินนะครับทีนี้ เกี่ยวกับเรื่องเวลาเมื่อวานนี้มันน่า จะกระชั้นชิดมากเกินไปเลยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ นะฮะเมื่อวาน ก็ต้อง ขอบคุณพี่ผู้หญิงด้วยนะครับก็ ไม่ได้ถามชื่อไม่ได้ถามชื่อ ไม่ได้ถามอะไรแต่ว่าเพียงคุยกันแค่ว่าอยู่ที่ไหนอะไรไงก็อยู่พี่เขาอยู่เอเวอเรสต์ นะครับส่วนผมอยู่เบลลิงแฮมก็ไม่ไกลกันมากก็ต้องขอขอบคุณ พี่ ผู้หญิงมากๆนะครับเมื่อวานไม่ได้ถามชื่อไม่ได้ถามอะไร ก็รู้สึกดีใจนะครับคนไทยไม่ทิ้งกัน นะฮะขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าพี่อาจจะถ้าเจอหน้าผมจำได้แน่นอนไว้ไปเจอกันที่อเมริกานะครับ และในส่วนของ ที่นี่ก็ผมก็รอเวลา นะครับรอเวลาบิน เดี๋ยวถ้ามีอะไรผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับเมื่อกี้นี้ ไปเดินหาของกินกันมานะครับ เพราะว่าเมื่อวานไปกินแล้วร้านหนึ่ง วันนี้ก็เลยจะลองเปลี่ยนร้านดู นะฮะแต่ไปเจอเซเว่นอีเลฟเว่น โดยบังเอิญ จริงๆเราเดินหากันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นะฮะทางพนักงานเขาก็ บอกทางแล้วครับแต่ทีนี้เราหาไม่เจอเพราะว่ามันไม่มีป้ายบอกมันอยู่อีกชั้นหนึ่งมันอยู่อีกชั้นหนึ่งด้านบน นะฮะก็ เป็นมื้อเช้านะครับ มีแวะซื้อกาแฟสตาร์บัค แก้วหนึ่ง ไซส์กลางก็จะอยู่ประมาณ 4,400 วอน นะครับ แล้วก็ขึ้นไปเซเว่นมา ราคาข้าวก็อยู่ที่ประมาณ 4,200 วอน รสชาติใช้ได้เลยนะครับ อร่อย มาตอนนี้ เราก็ มาอยู่หน้าเกตแล้ว เช็คเที่ยวบินอะไรเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เวลา 10:30 น.ตามเวลาที่นี่นะครับ แล้วก็ เครื่อง จะออกเวลา 15:30 น.ก็ รออีก 5 ชั่วโมงนะครับ นะ ได้กลับแน่นอนนะฮะได้ขึ้นเครื่องแน่นอนแล้ว เมื่อวานก็ยังแอบกังวล เพราะว่าเราไม่รู้อะไรเลย เช็คตั๋วก็เช็คไม่ได้ นะครับ เช็คได้กับพนักงานว่ามันเลื่อน รู้แค่ว่าเลื่อน มาอีกวันหนึ่ง วันนี้เช็คเรียบร้อยแล้ว ไปถึงซีแอตเทิล 8:55 น.ได้กลับแน่นอนแล้วครับ เจอกันที่ซีแอตเทิลครับ สวัสดีครับ